สวัสดีค่ะ กบพรพิมล ตั้งวงศ์สิทธิโชคนะคะ ประธานผู้ก่อตั้งและประธานกรรมการบริหารบริษัท Dragon World Plus จำกัดค่ะ มีประสบการณ์ในการทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ และทำธุรกิจเครือข่ายมากกว่า ยี่สิบ ปีนะคะ รับรายได้ส่วนตัวมากกว่า สองร้อย ล้านบาทนะคะ สร้างนักธุรกิจเครือข่ายนะคะ ที่รับรายได้ถึง หนึ่ง ล้านบาทนะคะ ถึง สองร้อย ท่านเลยทีเดียวนะคะ และสร้างเม็ดเงินในอุตสาหกรรมนี้นะคะ มากกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาทค่ะ แผนไฮบริดเป็นการผสมผสานระหว่าง เอ็ม แอล เอ็ม Single Marketing ตอบโจทย์ความมั่นคงระยะยาว มีเครื่องมือสนับสนุนทั้งออฟไลน์และออนไลน์ มีระบบสนับสนุนจากผู้นำ Dragon System Dragon System ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ หนึ่ง ฟังก์ชันนะคะ สอง Training Training เราก็จะมีระบบ Skill Set Training ระบบ Mindset นะคะ สาม Tool หรือเครื่องมือนะคะ สื่อมี เอ ไอ Support นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลากหลายภาษามากๆที่เราจะแปลออกไปนะคะ มีแคตตาล็อกนะคะ สี่ นะคะ มีการวัดผลและติดตามนะคะ จากผู้นำของเรา มีสินค้านวัตกรรมที่ได้รับรางวัลการันตีระดับโลกจากโรงงานที่ได้รับมาตรฐานระดับสากลค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ เราจะสร้างยอดธุรกิจทั้งในประเทศไทย และนักธุรกิจต่างประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลาว พม่า กัมพูชา โดยเป้าหมายในปีนี้นะคะ เราจะสร้างมนุษย์เงินล้านมากกว่า ยี่สิบ รหัส และสร้างยอดธุรกิจนะคะ มากกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท ภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้แน่นอนค่ะ